สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกษตรกรนะครับที่ทำการทดสอบต้นยางพาราหน้าตายนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวครับแนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ชื่อสิทธิโชคครับ
ครับอยู่ที่ไหนเนาะ
อำเภอบ้านโพน้อยอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำการทดสอบต้นยางพารานะครับของคุณพี่สิทธิโชคนี่ยางพาราทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
11 ไร่ครับ
11 ไร่นะครับ ปัญหาหน้ายางตายหรือว่าต้นยางที่กรีดไม่ได้เนี่ยมีหลายต้นบ่ในสวนเฮา
มีหลายครับ
ประมาณกี่ต้น
100 กว่าต้นแล้ว
โอ้เป็นร้อยเลยนะครับก็เฉลี่ยแล้วก็เกือบไร่เนาะ
ครับ
นะครับผมแต่เดี๋ยวถามก่อนนิดนึงว่าต้นที่น้ำยางไม่ออกเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่ด้วยไหม
ใส่ครับ
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ
ครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบโดยการใช้ น้ำหมักเอมี่อะมิโนนะครับเดี๋ยวจะให้คุณพี่สิทธิโชคนะครับทำการกรีดให้ดูก่อนว่าไม่ออกจริงๆนะครับอีกสักครู่ครับ นี่นะครับก็เป็นต้นที่ น้ำยางไม่ให้ผลนะครับ จนเพิ่นบกรีดแล้วก็ เอาราวตากผ้ามาแขวนไว้เลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการ ทดสอบนะครับว่าจะรักษาปัญหาหน้ายางตายให้เพื่อนได้บ่นะครับ ก็จะเห็น ตอนนี้ก็จะมีราสีชมพูนะครับ แล้วก็เปลือกแตก แข็งป่ะครับ
ครับ
แข็งเนาะ
ครับแข็งครับ
โอเคหน้ายางไม่นิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ฉีดพ่นน้ำหมักอะมิโนนะครับ โอเคไม่ออกนะครับ ปึ๊บ โอเคบอกเราใส่สบายโอเคครับผมกินเลย อีกจักมีดนะครับผม ไม่ออกนะครับมีเขียวๆนิดนึงมีซึมๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการฉีดพ่นน้ำหมักเอมี่อะมิโนนะครับ
ค่ะ รอบนี้คือส่วนที่ 3 แล้วนะคะ ในเช้านี้เนาะนะคะ เราก็จะมาผสมเอมิอะมิโนนะคะ ใช้อยู่ที่ 40 ใช้อยู่ที่ 20 ซีซีค่ะ ต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะนี่เลยนะคะ ขวดน้ำหมักของเรา กลิ่นหอมมาก อยากกินกาแฟแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะได้ละ อันนี้คือ 20 ซีซีค่ะนะคะ แล้วเราก็จะเอา เทลงไปนะคะ ในน้ำที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็ล้างออกให้หมดนะคะ นับในใจ
เนี่ยต้นยางมันมีน้ำอยู่นะครับแต่ว่าแค่ปัญหาก็คือพวกเชื้อราสีชมพูมันไปอุดตันท่อน้ำยาง แต่ตอนนี้มันเป็นเครื่องปรับสภาพความเป็นกรดด่างแล้วก็มันขยายเนื้อเยื่อให้กว้าง